กับผมอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมครับ ขอถวายสิ่งของอันสมควร แก่สมณบริโภค ให้กับ วัดเขาสนามชัย เป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนบาทครับ หากพระคุณเจ้า ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใด ที่เห็นสมควร ในการทำนุบำรุง แก่วัดเขาสนามชัย โปรดเรียกเอา จากไวยาวัจกร ครับผม
สาธุสาธุ
สาธุ
อย่างนี้เนี่ย เวลาที่พระองค์ตรัสไว้ในเภสัชขันธกะ พระองค์บอกว่าที่ผู้ใดต้องการข้าวสารก็แสวงหาข้าวสารต้องการถั่วเขียวถั่วราชมาศเนี่ยก็สามารถแสวงหาได้แต่พระองค์ไม่ ไม่บอกว่าไม่ควรแสวงหาเงินและทองโดยประการใดๆและทีนี้แต่ถ้าหากว่าทายกทายิกานำเงินไปให้กับไวยาวัจกร
ครับ
แล้วบอกให้พระภิกษุรูปนั้นๆใช้สอยสิ่งที่สมควรอย่างนี้และพระภิกษุก็ไปเรียกใช้สิ่งที่สมควรแบบนี้ได้ ถ้าหากว่าเราต้องการถวายสิ่งที่สมควรให้เกิดประโยชน์กับพระโยมจำสามอย่างนะ มอบ บอก นิมนต์ มอบคือนำเงินไปมอบกับไวยาวัจกร ไวยาวัจกรมีสองประเภทคือที่ภิกษุแต่งตั้งหรือที่โยมแต่งตั้งสมมติว่าถ้าโยมอาจารย์เบียร์มั่นใจโยมอาจารย์โยมหมีก็เอาเงินมาให้โยมหมี แล้วก็บอกโยมหมีว่าหมีเดี๋ยวไปช่วยจัดหาสิ่งของที่สมควรถวายพระคุณเจ้านะอ่าพอบอกเสร็จแล้ว มอบเสร็จแล้วก็บอกบอกเสร็จแล้วมานิมนต์ นิมนต์หลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้าหลวงอานิมนต์พระคุณเจ้าใช้สอยสิ่งที่สมควรคือผมได้นำเงินจำนวนเท่านี้มอบให้กับไวยาวัจกรท่านนี้สั่งไวยาวัจกรหรือบอกไวยาวัจกรไปแล้วว่าให้จัดหาสิ่งที่สมควรถวายหลวงพ่อหรือหลวงพี่หลวงป้าหลวงพี่หลวงน้าหลวงอานิมนต์หลวงพ่อใช้สอยสิ่งที่สมควร อย่างนี้เนี่ยเป็นข้อที่พระองค์อนุญาตฉะนั้นถ้าหากว่าโยมไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็มอบบอกนิมนต์เออใช่ใช้สอยที่ใช้สอยสิ่งที่สมควรคือไม่ใช่เงินนะหมายความว่าอาตมามาฉันชารู้สึกว่าชาที่นี่เออพึงพอใจโยมอย่าไปคิดเลยเถิดว่ามีความโลภนะ เอออยากจะได้ชารสชาตินี้ ก็เลยบอกโยมอาตมาต้องการชาหนึ่งห่อ โยมก็ไปจัดหาชามาถวายหนึ่งห่อ แต่ไม่ได้ไปเรียกเอาเงินจากโยมนะ เรียกเอาเงินก็ไม่ได้ฉะนั้นสิ่งที่สมควรคือของที่พระองค์ทรงอนุญาต ที่ไม่เกิดโทษแก่พระในการใช้สอยเว้นรูปิยะ เนี่ยประมาณนี้
ได้ครับสา
อ่าโมทนาสาธุ
ธุ